บอ่ะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้จ้องแม่กอปฏินทางอีสานบ้านเฮาสิมา อันลาบไปตูจะได้ให้เบิ่งมื้อนี้โอ้ยผมมีแต่งามๆมักลาบหรือมักก้อยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละเนาะพุ่นน่ะ แม่ไข่พุ่นน่ะดีเซ่จับนำแม่ใหญ่กินไข่ตัวไหน เอาเบิดนี่บ่พอ
เดี๋ยวจับโซ่เร็วสิเซล
อ่ะ
มันตัวใหญ่ซ้ำใดเอาเปรียบเทียบกับขนาดบักหลาเร็ว
โอ้ แม่ใหญ่เจ้านี่เอายืนขึ้นเบิ่งยืนขึ้นเบิ่ง
เนี่ย หันทางข้างมาเตี้ยยังสิเห็น
อ่า
บ่แม่นบักหลาหันหน้าตรงมาให้ปลาหันทางข้าง
โอ้ยพูดน่ะ
บ่แม่นจะหันออกมาจังซี่ยังเห็นตัวปลาเอียง
อ่ะ อ่ะ อือ เวลาสิกินไข่มันได้นี่เนาะลูกเนาะ
แม่จะกินไข่อ่ะ
อ่ะอ่ะ
ไอ้เสีย
เออสิข้วยบักลากินได้บ่เออเออ
ไปสิว่างเลย
นักลานักลานัก
โอ้ตัวแบบใหญ่
นี่ปลาอีตูนี่ปลาโจกนี่เอาปลาโจกเข้าเบิ่งเนี่ยพ่อใหญ่
เอาปลาโจกเอาปลาโจกขึ้นมาเบิ่งแหน่ ปลาโจกกับปลาอีตูโอ้ปลาโจกก็วันตัวน้อยได้
ปลาโจก
ยามนี้เฮ็ดละงูก็เกิดปลาก็ขึ้น
ปลาขึ้นครับปลาโจก
เออเจ้าถาเบิ่งไข่ปลาเด้อเจ้า
ปลาปลาน้ำโขง
อ่าสิซอยเก็ดละบาดนี่ เออ
วังซอเก็ตสร้างถิน โดยสร้างถินโมดิฟาย
เฮ็ดจะได้เหรอเขาก็เฮ็ดบ่เป็น ใส่เฮ็ดหยังของโควิดขั้วปลายหน้าก็เอาลงตัวนี้
โอ้แค่อย่างนั้น
เอาออกเจ้ อยู่หน้าบ่มีผู้ป่วยโควิดสิไปใส่อยู่อยู่ข้างก็สร้างมันเป็นหยังเอาออกซะก่อนเนาะลูกหลานเนาะ โอ้ย มันสิได้ซอยกันไปขางัวบ่เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ หึ ก็บ่เคยปานใดดอกกับปูกับปลา ก็เคยแต่อยู่กับไร่กับนานี่ล่ะ ให้ซื่อๆแฮงมากได้เฮ็ดบ่เป็นก็หลาย เอาสันซะก่อนเพิ่นว่า แพ้กะใช่ปะ <laughs> สิเฮ็ดปลาปลาแดก หรือว่าปลาเค็ม สองคืนสามคืนก็กินแล้วสลินมันแห้งมากทอด นี่
ไม่ได้สื่อสลินนะแหงมากแล้วพี่
อืม เออจับหางซอยเนี่ยพ่อใหญ่ ปลา สองโตนี่หกกิโลอีกตัวหนึ่งนั่นบ่ทันได้สะประมาณสามโลคือกันปลาจู
ปลาอีตูสองตัวประมาณสามโล
หกกิโล
รวมกันแล้วเป็นหกกิโลตัวละสามกิโล
โอ้คือสิสามกิโล
ตัวละสามกิโล รวมกันเป็นหกกิโลสองตัว
แต่ข้าวพ่อแม่มีแต่ก่อยแหน่ไปตูเดือนนี้กินสุกเนาะ
ไอ้ตูนี่ปลามันจะขึ้นย่ำหาย่ำหน้า
แค่ละงูเกิดปลาก็ขึ้นนี่
จะมาจากโค้งม่วนบน
โอ้ยแต่สอนเข้ามาขายในบาทโลแปดสิบที่นี่ลูกหลานเลย ใหม่ๆสดๆนี่ สดบ่สดก็จังถาเบิ่งเลือดพู้นนะ ดีเซลเพิ่นถ่ากินอูไข่มันอยู่ ยายก็ซื้อมาให้ลูกให้หลานกินเบิ่งนำกันเด้อลูกหลานเด้ออย่าไปคิดแต่โรคแต่ภัยหลายคิดแนวม่วนซื่นแหน่ ยายก็อย่างนี้ขี้เกียจคือกันเบิ่งข่าวเบิ่งข่าว แต่ว่ากะทางการเพิ่นให้ป้องกันก็พยายามสุผู้สุคนเนาะรักษากติกา เพิ่นก็ย้านเฮาตายนะบอกง่ายๆแพร่ระบาด เพิ่นบ่อยากให้เป็น ก็ฟังความเพิ่นอ้าวเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเฮานี่ล่ะ
ต้อง
อย่าไปเครียดมันหลาย
ช่องแม่เกาะ พ่อถินก็ขอขอบคุญขอบคุณ
เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะ
ทุกผู้ทุกคนเด้อที่เบิ่งช่องแม่เกาะ พ่อถินทางอีสานบ้านเฮา
อืม
อยู่ดีมีแห้งบ่ทุกผู้ทุกคนไผเบิ่ง
ปลอดภัย
ไผแย่งนำกัน
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนอย่าไปคิดหลายอ้าว
นี่ครับเนื้อมัน
ไปแล้วหนึ่งข้าง
เนื้อมันเป็นปาดออกมา
แต่ว่าเอาเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ซะเฮาเฮ็ดบ่เป็นปานใดดอก เฮาสิเอาไข่เพิ่นออกซะก่อนเฮาย้านบีแตกจับไว้เด้อพ่อใหญ่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตัวของเฮาซื้อพอแห้งแล้วเนาะ ถ้าบีบ่แตกแต่เฮาก็พอใจพุ่นตั่ว
แล้วคนเขาว่ากินไปทั่วเขาบ่ได้กินขี้มันนำอีก
ผู้ใดกินหัวผู้คั่วกินขี้สิยอมกินย้อนมีไข่นำพู้น
แล้วบ่ได้กิน
อุ้ยไข่
ส่วนมากคน
เดือนหยังเดือนนี้ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลา โอ้ยฝนผ่านไปแล้ว พฤษภาเพิ่นจะบ่ให้จับปลาวางไข่ <laughs> จะได้แล้วก็ว่าบ่ตัวไข่เดี๋ยวมันหักไหลมา อือ ดีเซลทากินไข่ปลา ผู้ลางคนเขาเจ้าลาบแล้วก็บีสนำได้พีไปตูน
ก็กินเบิดนี่แหละครับว่าอีทูกินหมด ขี้หดบีหด้
เอ ยคนน่ะลูกหลาน
ว่าทิ่มทิ่มแต่เกล็ดมันกับกระดูกมัน
เก็ดเขาก็ทอดผู้ลางคน
มันเอาบีมันออกบาดนี่
ลูกหลาน นี่บีมันนี่ อือ
เอาเด้อเซโลเอ้ย
ขึ้นหอดลูกขึ้นหอดหลานเบิดสุผู้สุคน
ไม่กิน หูไข่ปลาเด้อเซโลเอ้ย
อย่าสุไปเครียดนำหัวมันหลายแต่จิตใจร่าเริง อิหยังมันก็ไก่เฮาบ่ได้ดอกกับเฮารักษากติกาพอ เอาจะค้ำบ่เฮ้อ ว่าคันว่าปลอดภัยจากโควิดสิให้ลูกให้หลานกินนำอยู่ได้นี่ อ่ะเอาไปใส่ลาบมันก็ได้เนาะ หาล้างล้างล้าง <coughs> หาหมอมาเลยอุ้ยดีดีเซลไว้ ไปไง ไข่มันให้ดีเซลซะก่อนกับลูกหลานนี่แล้วเฮาก็กินนำกัน แดงสองตัววันนี้คั่ว ขี้มันก็แบ่งออกแล้วล่ะผู้ใหญ่จังสิมุกนี่ เอาเกลือใส่นี่ล่ะมักพริกสดบ่มีบ่พ่อใหญ่ พี่ถินเอาไปพี่น้องกับเกลือแล้วเลยบ่จักบ่ไหนมีก็ได้ปรุงให้เรา มาใส่ความแสบลงไป มันนัวเฮาแก่ไข่ไหล คันเค็มที่มันอุกอัง โอ้ย อันนี้ก็เปียก สิลาบปลาจูให้กินน้ำกันลูกหลาน เอามา เอาน้ำมาหยอดใส่ไปไง หัวสิไข่มาทุบใส่น้ำ ทุบอืม นี่ก็จะเฮ็ดปลาแดกหรือปลาเค็มน่ะสองสามคืนแซ่บเป็นสมพี่เอ้ย
นี่เขาเราปรุงให้ละ นี่ก็เอามันที่ไข่ลงอีกพี่น้องเลย หอมหอม ฮะตามโอ้
ไอ้น้องมากก็มาให้เฮาเฮ็ดให้กิน
นี่พริกดิบ อืมลงไป ผู้ได้มาถึงยำไส้รวด นี่หนอนกินบ่ได้แล้ว ข้าวออกให้มัน เอาพี่น้องเลย ฮะบาดนี้ซุปเลยพี่น้องโอ้มันจะแสบพะโล้ นะต้องเขาสิป้อนเล็กหน่อยบาดนี้ ฮะบาดเขาสิมดขีนแต่ก่อนก่อนสิป้อนเล็กหน่อยกาย โอเค เจ้าอีตัวก่อน
ลาบปลาสิคั่วปลาจูกลาบแล้วลูกหลานเบิ่งเบิ่งน้ำกันเด้อ โอ
อันนี้เป็น้ไฟอีตูแบบนี้ยังจะประโจก ประโจกนี่หนาวสีแหลม
แซ่บได้ลาบเหนียวกับแซ่บคือกันนี่ว่ามัน ปลาตองพุ่นเนี่ยนี่ ลาบ โพดลาบ หั่นกับแซ่บคือกัน เอือบหนึ่งกับแซ่บนั่นไข่ก็มีคือกันตัวลูกหลานเลย อ่า เฮากับบ่รับเสพเนาะ เฮ็ดตามความคิดของเฮา ซื้อแล้วเฮ็ดได้ก็เฮ็ดน่ะ บ่ได้จักก็เฮ็ดให้เบิ่งคือกันบอกเตือนมา เอาไข่มันออกก่อนเนาะย่านบีเพิ่นแตก เออ ปลาจูเนื้อเหลือง น้ำมัน มึงบีเพิ่นไปใส่ละนี่ คือบ่เห็นบีเพิ่นเด้อ
ดีหาย
บีเพิ่นอยู่เทิงพี่บ่ใหญ่บ่ตรงคือ ไปตูหรอก นี่ประจุ
เอาแตกใส่ขี้ไม่ทิ้นขัวมัน
มันบ่ปลอดภัยว่าขี่ก็กันบ่ ไม่ยังเดียวนี่
เอามาไปเลย เอาครับ
ก็หน่อยแท้ละไปตอง
ทำผู้สร้างให้เอา
ไปตองหน่อยร้ายละดี
เอาสร้างมาคุ้งมาบาทเนี่ย
เอาใบมะกรูดมาใส่น้ำปลาเนี่ยเราต้องใส่ใบมะกรูดน้ำเด้อ
เขียมัน เอาคุ้ง
ใส่ใบมะกรูด
นั่นละ มาแต่งให้ไว้
โอ้ยจะเป็นบ่เป็นเรื่องได้เกิดมาเป็นโคตร
เอา
มา ไปตัดมาอีกนะมันสีหูบ่ไหลได้นี่ตัดยาวกูทำผีเด้อไปตองพี่ ตั้งแต่นี่หอดผีความยาวเอาตัวนี้ห้องทั้งไตเนาะ ใบ ใบพะอีตูกับห้องทั้งไตคือกัน เกลือ ซ้ำนี่แล้วมันสิเข้ม ก็ยังมาเป็นพี่น้องกับเกลืออยู่ ใครก็กินเบิดน่ะสุรสคู่มือนี่ มาเว้นผู้กินหน่อยกินหลาย เพิ่นก็บ่ห้ามดอก ท่านกินยาบ้าตัวจังผิดกฎหมาย แล้วเราบอกพ่อใหญ่ เฮ็ดแต่แรกแล้วเด้อนี่บังคับ นี่ อ้าวไปย้อนลงเตา
อ่า มกขี่ไปจูพี่น้องบ้านนี่เออ
ไปตู้รวม อ่ะ
ก้อนกับกระโจก
ปลานี่ขั่วปลาจุอีกโอ้
อ่า
กันเลย โอ้ยมันคิดมันก็ปลาไปเป็นเศษซะข่อย
เราไฟเจ้าว่านกตั้งเท่า ถ้าก็ตั้งเท่าหวาน อ่าตั้งเท่ามกตั้งเท่า
พ่อเอกนี่คือบ่มาเนาะพ่อเอกเนาะ
มาบัดนี้ไฟที่ไปเกลือข้าวร้านบาดนี้
เก่าคือมาคุ้มข่อยพ่อเอกนี่เฮ้ย
ฮะ ฮะตั้งวันนี้ละ มามาพี่น้องมาบัดนี้ป้อนเขาลูกหลาน อูไข่ปลา โอ้กินข้าวยังไงกัปตันดีเซล แซ่บบ่เซล แซ่บอยู่บ่
อะไรบ่เสี่ยว นี่ตีสิบมึงไง คำโตโต อืม
อยากไปให้ไหล
แม่เจ้าไข่ได้หลายให้บอกหลายวัน
ไอ้ไหลแห้ง
ข้ามขอข้ามหน่อยๆ
ไข่ไหล
อืมไข่ไว้ อุ้ยฮะ
มันแข็งแข็งแซ่บ
อืมแล้วก็เห็นเหี่ย
ไม่เข้าใจใครหนอน
ไม่ได้บ่
เอ้า มันบ่เป็นค่ะ
พักให้น้องไว้
เจ็บขา ขาเขียว แต่เราไม่ได้มากินน้ำมดกล่องหนึ่ง
กินกินกิน
แม่
เอาเอาเอา เคยบอกไล่ ฮะ
เอา
อืม แซ่บบ่ล่ะ เอายกโป้บ้าง มากับตันบาดนี่ข้ามยังไง
กัปตันโซ่คำยังไงกัปตัน คำบึ้มบึ้มคือลือ อืมเจ้าหญิง
อืม แถว
อืมเสี่ยวอะไรวะเสี่ยว
อร่อย
งามันก็ว่าไข่ปลา
หนัก
จักหน่อยปลามันสิแตกเป็นไข่ข้างใน
พี่ทิศกินโซ่ไอ้เสี่ยว อร่อยไหมดิเซียววันนี้ อาหารถือปากอยู่บ่
ลูกปาก
เอาแห้งๆไอ้ตี
ลูกปาก
<laughs>
ถึงฟ้ามันก็จะเกินลงมาเสี่ยวเนาะ
อืม
กัปตันอธิบายว่ามันรสชาติมันหยัง
ไม่บอกไปกินเอาเองครับ อาหารชนิดนี้ก็คือไข่เมกะโลดอนอบนะฮะ อบเนยที่ไม่มีเนย แต่มีเนย ซึ่งรสชาติมัน อร่อยเหมือนกับ กินไข่ปลานั่นแหละครับ
มันขี้
อืม อร่อยมากเลย
งาแซ่
มา เดี๋ยว
ก็ไม่เท่าไหร่นะ สวัสดีครับ มื้อนี้ท่านไปดีมาเบิ่งคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สั่งแม่ก้อโพธินทางอีสานนำด้วยครับ
บ้านเฮาบ้านเฮา